แต่งตั้งและเลือกตั้ง ขอเลือกเลือกตั้งเลยครับ ได้รับการแต่งตั้งคือ ถ้าเราได้ดีก็ดีไป ถ้าเราไม่ดีก็ซวยไป พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่า เขาถูกแต่งตั้งแล้ว ถ้าจะให้ดีส่วนตัวผมเองก็คือ ถ้ามาจากการเลือกตั้งของประชาชน อยู่เพื่อประชาชนและจังหวัดของเราโดยตรง เราจะทำอะไรคิดสิ่งใดก็เราจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่เราจะเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า สิ่งนี้ไม่ดีต่อจังหวัดของเรา เราไม่เอา ถ้าสิ่งนี้ดีต่อจังหวัดของเรา พื้นเพของแต่ละพื้นเพ ถ้าเขา ใจกว้างแบบนี้เราก็จะอยากได้แบบนี้ครับ ยุติธรรมต่อทุกระดับให้ เท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมกัน ไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ไม่แบ่งแยกชนเผ่า ไม่แบ่งแยกภาษาอะไรต่างๆ ให้เสมอภาคครับผม